โรงเรียนบ้านนางิ้วนาโพ ภูมิใจนำเสนอ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนบ้านนางิ้วนาโพ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนางิ้ว อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสาม คน มีบุคลากรทั้งหมด สิบเอ็ด คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการธนวรรณ สิมวิเศษ ความเป็นมาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านนางิ้วนาโพ มีแนวทางวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบ ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ส่งเสริมให้ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม คิดวิเคราะห์ แยกแยะ สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ ความสำคัญคือ ถุงนมเป็นปัญหาแก่สภาพแวดล้อมของโรงเรียน เนื่องจากเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ย่อยสลายยาก ทำให้โรงเรียนสกปรก ทางโรงเรียนบ้านนางิ้วนาโพ จึงเล็งเห็นปัญหาและแรงบันดาลใจ ในการช่วยส่งเสริมให้นักเรียน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ให้ห่างไกลจากสิ่งไม่ดี ไม่หมกมุ่น และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ดังนั้นแล้ว ผู้บริหารและคณะครู จึงคิดค้นนวัตกรรมในการขับเคลื่อน Best Practice ดังต่อไปนี้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์
สวัสดีค่ะ
ทิพเวศอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลนาปัญญาดี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ยินดีต้อนรับสู่
โรงเรียนบ้านนางิ้วนาโพครับ วันนี้พวกเราจะพาไปดู Best Practice ของโรงเรียนเรากันครับ ไปกันเลย
ไปกันเลย ก่อนอื่นพวกเราขออนุญาตไปดื่มนมกันก่อนนะคะ
อ้าว เป็นไงกันบ้างครับ ดื่มนมกันเสร็จแล้ว
อิ่มมากเลยค่ะ แล้วพี่เบียร์ถืออะไรคะเนี่ย
ก็นี่ไง Best Practice ของโรงเรียนเราไง
ถุงนมนี่เหรอคะ จะเป็นไปได้ไงเหรอ
มันไปได้สิ มันมีชื่อว่าถุงนมรักโลก ห้า อาร์ Model เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกิจกรรมกันครับ
ไปกันเลยค่ะ
ขั้นที่หนึ่งขั้น Realize เป็นการสร้างความตระหนักและความเข้าใจครับ
คุณครูจะสอนให้นักเรียนมีคุณธรรมและตระหนักถึงสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำค่ะ
สีนี้หรือสีนี้หรือสีนี้ สีเหลืองถ้าเราทิ้งไปสีเหลืองเขาจะเอาไปทำอะไร เขาจะไป
ขั้นที่สองขั้น Reserve and Law เป็นการร่วมมือและสร้างกฎร่วมกันครับ
แล้วคุณครูจะแบ่งหน้าที่รับผิดชอบให้นักเรียนทุกคน และให้ทุกคนปฏิบัติร่วมกันค่ะ
ขั้นตอนที่สามขั้นตอนรีไซเคิล
คือนำกลับมาใช้ใหม่
อย่างเช่นถุงนมของพวกเรานำมาแปลงสภาพ
อย่างเช่น ผ้ากันเปื้อน กระเป๋าที่รองแก้วค่ะ ขั้นที่สี่ขั้น recheck เป็นการตรวจสอบติดตามค่ะ
โดยมีท่านผู้อำนวยการ คณะครูนักเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ประเมินและติดตามครับ ขั้นที่ห้าขั้น Revolution คือการพัฒนาครับ
ซึ่งจะมีการพัฒนากิจกรรม ให้มีการหลากหลายยิ่งขึ้น แล้วนำไปต่อยอดขยายสู่ชุมชนค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ Best Practice ของโรงเรียนเรา
เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันได้นะคะ
ไม่ปล่อยให้ถุงนมกลายเป็นขยะเฉยๆกันนะครับ พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
จากการขับเคลื่อน Best Practice ด้วยนวัตกรรมถุงนมรักโลก ห้า อาร์ Model นั้น ทำให้ครูและบุคลากร นักเรียน ตระหนักแยกแยะสิ่งที่ผิดที่ถูก ซึ่งจะส่งผลให้มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรม เช่น นักเรียนได้รับการปลูกจิตสำนึกที่ดีในการไม่ทิ้งถุงนมหรือขยะอื่น ๆ และที่สำคัญ นักเรียนใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ จึงทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านนางิ้วนาโพ มีคุณธรรม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวอีกด้วยค่ะ โรงเรียนบ้านนางิ้วนาโพ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ